ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 คนถูกเลือกมาอย่างไร แล้วทำไมการตัดสินทุกครั้งถูกนะครับหลายฝ่ายมองว่าเอ็นเอียงไปที่ฝั่งหนึ่งอยู่เสมอ เราจะได้ทำความรู้จักกับศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันอย่างเข้าใจง่ายๆ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับก็คงตั้งคำถามนะครับ แล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ตั้งมายังไงถูกตั้งมายังไง และในการตัดสินเนี่ยทำไมมีการความรู้สึกว่ามันเอ็นเอียงไม่ได้เป็นธรรมนะครับไม่ได้ใช้นิติธรรมนิติรัฐนะครับและล่าสุดนี้นะครับก็ลองคิดดูว่านะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งนะครับเอานะครับการวินิจฉัยของตัวเองนะครับไปพูดนะครับเสียดสีเย้ยหยันถากถางนะครับในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับภูมิใจมากกับการที่ยุบพรรคการเมืองได้นะครับแล้วก็นะครับไปบอกด้วยนะครับว่าพรรคการเมืองต้องมาขอบคุณนะครับเขานะครับที่ยุบพรรคแล้วทำให้นะครับมีเงินนะครับบริจาคถึง20 ล้านนะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าไอการที่ถามตรงนี้นะครับอยากได้เงินนะครับส่วนแบ่งกับเขาด้วยหรือเปล่าหรือยังไงแต่ที่แน่ๆนะครับไม่เคยมีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาหรือตุลาการที่ผ่านมาไม่เคยมี เอาคำวินิจฉัยนะครับหรือเอาคู่ความเนี่ยนะครับไปพูดเย้ยหยันกระแนะกระแหนแต่วันนี้เรามีให้เห็นแล้วมันจึงถามว่าวันนี้นะครับตุลาการนะครับศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้นะครับไม่สมควรจะมีหรือเปล่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้นะครับแต่งตั้งมาเนี่ยนะครับโดยกลุ่มแค่พวกพ้องแล้วไม่ได้รักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนแต่ทำเพื่อพวกพ้องตัวเองหรือเปล่านะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับในปีพ.ศ. 2557เนี่ยนะครับคสช.ยึดอำนาจและฉีกรัฐธรรมนูญฉบับเดิมทิ้งโดยในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเมื่อมีการยึดอำนาจโดยทหารเกือบทุกครั้งจะมีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อเขียนกฎใหม่นะครับให้ฝั่งทหารสามารถอยู่ในอำนาจต่อไปได้ให้นานได้นานที่สุดแต่ในมุมของคนยึดอำนาจจะอ้างว่าต้องเขียนกฎใหม่นะครับเพื่อให้ประเทศเกิดปัญหาซ้ำรอยและการมีรัฐประหาร2เนี่ยคือคสช.เนี่ยแต่งตั้งมีชัยฤชุพันธ์เป็นหัวหน้าทีมร่างรัฐธรรมนูญเพื่อสร้างกฎหมายเอาไว้ให้คสช.ได้เปรียบอย่างเบ็ดเสร็จในเกมสภา 3. รัฐธรรมนูญนะครับฉบับ 2560 ที่มีชัยออกแบบได้ให้อำนาจสูงสุดกับคสช.ในการแต่งตั้งสนช.และวุฒิสมาชิกโดยองค์กรนั้นนะครับที่คสช.อนุมัตินะครับก็จะเลือกองค์กรอิสระอีกทีไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.รวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้นคำกล่าวที่ว่าคสช.เป็นคนเลือกองค์กรอิสระและแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ไกลเกินจริงเพราะคสช.เป็นคนแต่งตั้งสวนะครับก็ที่เลือกนะครับใครได้มาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่นเอง 4. หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญคือการตีความทำการการใดๆของประชาชนผิดต่อรัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับของประเทศไทยนะครับหรือไม่ว่าง่ายๆคือนะครับชี้เป็นชี้ใจได้ทุกอย่างโดยศาลรัฐธรรมนูญจะมีผู้พิพากษานะครับทั้ง9คนนะครับถูกเรียกว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโดยทั้งหมดที่ถูกเลือกนะครับมาจากความเห็นชอบของฝ่ายทหารและคสช.ทั้งสิ้นตุลาการรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน9คนและสถาบันที่เรียนในระดับปริญญาตรีประกอบไปด้วยนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ปริญญาตรีรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ นายปัญญาอุชา ชนนะครับปริญญาตรีรัฐศาสตร์รามคำแหงและนิติศาสตร์นะครับสุโขทัยธรรมาธิราช นายอุดมสิทธิวิรัตธรรมปริญญาตรีนิติศาสตร์รามคำแหง นายวิรุธแสงเทียนปริญญาตรีนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นายจิระนิติหวนนท์ปริญญาตรีนะครับนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ นายนพดลเทพพิทักษ์ปริญญาตรีรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนายบรรจงศักดิ์นะครับรงปาดนะครับปริญญาตรีรัฐศาสตร์เชียงใหม่ นายอุดมรัตนอมฤตนะครับปริญญาตรีนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ นายสุเทพรอยกุลเจริญนะครับปริญญาตรีนิติศาสตร์รามคำแหง 5นะครับศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงในหลายรูปแบบเช่นการกำจัดผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นนะครับขับผู้สมัครสุนทรเวชออกจากตำแหน่งโดยบอกว่าเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการโทรทัศน์ถือเป็นลูกจ้างและขัดต่อคุณสมบัติของรัฐมนตรีนะครับ โดนต้องปลดออกจากตำแหน่งการยุบพรรคหลายพรรคที่เป็นที่ประจักษ์กับฝั่งที่เป็นปรปักษ์กับฝั่งคสช.เช่นพรรคอนาคตใหม่ตามด้วยพรรคก้าวไกลรวมถึงการตัดสินกรรมการบริหารพรรค10 ปี 6 การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับนับตั้งแต่คสช.ทำการรัฐประหารปรากฏว่าเป็นคุณให้กับฝั่งคสช.ทั้งสิ้นโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดนคดี3ครั้งให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่พลเอกประยุทธ์รอดทั้ง3ครั้งแบบ 100% ในขณะที่นายเศรษฐาทวีสินโดน1ครั้งแล้วก็ถูกเด้งออกจากตำแหน่งทันที 7 ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญได้สร้างนะครับปรากฏการณ์อีกครั้งโดยนายอุดมสิทธิ <coughs> วิรัธรรม หนึ่งในตุลาการได้เปิดเผยความในใจที่สุราษฎร์ธานีเป็นการพูดติดตลกใส่พรรคก้าวไกลที่โดนยุบว่าต้องขอบคุณผมนะที่ยุบพรรคเขาเขามีเงินเข้าต้อง 20-30 ล้านยุบปั๊บอ้าวไปเปิดพรรคใหม่ได้ไม่ข้องใจแล้วหรือเมื่อวานร้องไห้อยู่นะครับพรรคเราจะไปแล้วนะครับอย่างนู้นอย่างนี้2วันเลิกจากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยักไหล่แล้วไปต่อเงิน20 ล้าน ทำให้เกิดกระแสนะถล่มเละนะครับจากมวลชนว่าคนที่ทำงานเป็นตุลาการสามารถนะครับทอกไซต์ตั้งธงและกล่าวหาผู้อื่นที่อยู่ในคดีด้วยท่าทีแบบนี้ได้หรือไม่ 8 ศาลรัฐธรรมนูญกลายเป็นปมขนาดใหญ่ในวิถีทางการเมืองไทยเพราะมีอำนาจสูงสุดนะครับยิ่งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารสามารถทำได้ทุกอย่างที่ต้องการขณะที่เรื่องของที่มานะครับก็ผูกพันกับคสช.อย่างลึกซึ้งก็ทำให้เกิดคำถามว่าการตัดสินคดีความใดๆนะครับมีความโปร่งใสแค่ไหนและท้ายที่สุดการตัดสินนะครับด้วยความคิดของตัวเอง หรือนะครับว่าชักจูงให้อำนาจของผู้อื่นนะครับอันเนี้ยนะครับคือข้อมูลที่ออกมาและก็ต้องบอกว่ามันเห็นได้ชัด ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับผมศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีค่าอะไรเลยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ได้มีค่าอะไรเลยศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นองค์กรอิสระแต่งตั้งโดยคสช.เพื่อรับใช้คสช.เท่านั้นนะเพื่อเอาไว้นะครับกำจัดฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นหรือเปล่าและการที่วันนี้นะครับหนึ่งในตุลาการนะครับที่ออกมาพูดเนี่ยนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับที่ไปสัมมนาเชิงวิชาการที่ออกมาพูดเนี่ยมันก็ทำให้เห็นได้ชัดแล้วว่าวันนี้นะครับการตัดสินนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของหลักนิติธรรมหลักนิติรัฐหรือเปล่าแต่อยู่บนอคติของตุลาการเองหรือเปล่าถึงได้ตัดสินออกมาแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่บนอคติของตุลาการตัดสินตามนิติธรรมนิติรัฐก็คงจะไม่นะครับ เรียกว่าเอาคู่ความหรือคนที่นะครับพรรคที่ตัวเองตัดสินคดีความที่ตัวเองตัดสินออกมาพูดเยาะเย้ยถากถางนะครับเย้ยหยันเสียดสีแบบนี้แหละครับคนที่เรียกว่าตุลาการ นะครับอันนี้แหละครับมันคือความในใจที่พูดออกมาแล้วอยากจะพูดเมื่อมีไมค์อยู่ที่ปากก็เลยพูดออกมาว่าตัวเองยิ่งใหญ่ตัวเองสามารถยุบพรรคการเมืองได้ตัวเองไอ้นี่ได้นะครับและอย่างกับคำถามอย่างที่บอกว่าวันนี้การที่จะมาบอกว่าเป็นการทวงบุญคุณว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับต้องขอบคุณหรือพรรคประชาชนเนี่ยต้องขอบคุณผมที่ยุบพรรคเขาเขามีเงินเข้าต้อง 20-30 ล้านคำถามคือนะวันนี้นะครับการที่ประชาชนบริจาคเงิน 20-30 ล้านเพื่อช่วยพรรคการเมืองที่เขารักแล้วให้เดินหน้าต่อนะแต่คุณเอาเรื่องนี้มาเสียดสีนะครับมาถากถางมาพูดทำไมล่ะครับอิจฉาเขาล่ะครับอยากได้เงินแบบส่วนแบ่งจากการบริจาคของเขาล่ะครับเห็นเขาได้เงินจากการบริจาคของประชาชนแล้วตัวเองอยากได้บ้างนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอยากได้เงินส่วนแบ่งตรงนี้เหรอครับการที่พูดแบบนี้และณวันนี้นะครับนะหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ออกมาพูดนะครับแบบนี้ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนะจริยธรรมของตุลาการอยู่ตรงไหน แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีการออกมาอะไรยังไม่มีการพูดยังไม่มีการตักเตือนแสดงว่าวันนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีก8คนเนี่ยมีความคิดเดียวกันกับตุลาการท่านนี้ใช่หรือไม่ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ